วันนี้ไปวัดห้วยปลากั้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ด้านบนมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ ดอยโพธิสัตว์กวนอิมเนาะวัดห้วยปลากั้ง โอ้สวยงามมากเลยนะครับเจ้าแม่กวนอิม อืม สวยงามมากเลยนะครับ อืม เจ้าแม่กวนอิมใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายเนาะ มีมังกรสีขาวด้วย มีนักท่องเที่ยว ที่เป็นชาว ฝรั่งเนาะ โอ้ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้สวยงามสวยงาม วัดห้วยปลากั้งนะ น่ามาเที่ยวนะครับอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเมือง นี่ มีบันไดขึ้นด้วยนะครับ โอ้ด้านบน สวยงามสวยงาม ว้าว นี่ครับเขาเขียนไว้ ชื่อวัดของเรานะครับ วัดห้วยปลากั้งเนาะ โอ้ด้านนี้ จะมีกำแพงเนาะ กำแพงเมืองไทยฮะ ทีแรก <laughs> ที่จีนเขียนว่ากำแพงเมืองจีนเนาะที่ไทยเขียนว่ากำแพงเมืองไทย นะครับกำแพงก็ขึ้นไป จนถึงเจ้าแม่กวนอิมเลยนะครับด้านบน นี่ตรงนี้งามสง่ามากเลยนะครับ ไม่ว่ามุมไหนเลยนะครับ สวยงาม ด้านหน้าโน้นนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคม เดินขึ้นได้นะครับตรงนี้ ขึ้นไปเลยครับ
ลมมันไม่ดีนะ
โอ้สวยงามสวยงาม
เฮ้ยมางี้ลมลมขึ้นไปเรื่อย
ครับวัดห้วยปลากั้งเนาะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้านบนนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ทางขึ้นนะครับก็จะเป็นมังกรสีขาวนะตัวใหญ่ สวยงาม โอ้ดูวิวทิวทัศน์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูเจ้าแม่กวนอิมด้านบน โอ้ เจ้าแม่กวนอิมนะครับด้านบน สวยงามมากเลยนะครับ นะครับมองวิวทิวทัศน์ โอ้ บรรยากาศด้านบนนะครับ อ่านักท่องเที่ยวก็เดินไป เยี่ยม <laughs> ได้
ไหวป่ะโยม
เราเดิน แถวกลางบ้าง สวยงามสวยงามชมความสวยงามกันนะครับ ด้านหน้าเนาะ โอ้วิวทิวทัศน์ด้านล่างก็มองดูสวยงามดีนะครับ อืม สวยงามครับดูได้เลย ทางด้านนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแล้วก็มีร้านผัดไทยเนาะราดหน้า กาแฟอาม่านะครับ ถ้าจะขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับ อ่าก็มีจำหน่าย ตั๋วขึ้นลิฟต์เนาะอ่าคนไทยก็จะยี่สิบบาทเนาะ อ่าพวกต่างชาติก็จะสี่สิบบาท นะครับ สามารถขึ้นไปทางลิฟต์ได้ทางนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือรถที่บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ขับขึ้นมาบนภูเขาโดยที่ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดเนาะ แต่เราไม่ได้ขึ้นรถมาเนาะก็เลยต้องเดินขึ้นบันได นะครับ สวัสดีเจ้า ตรงบริเวณนี้นะครับ จะเป็น บริเวณที่จำหน่ายจุดขายตั๋วนะครับ แล้วด้านนี้นะครับก็คือด้านที่ขึ้นลิฟต์เนาะ ขึ้นลิฟต์ก็จะมี สาวๆแต่งชุดจีนเนาะ มาคอยต้อนรับพาขึ้นไปบนลิฟต์นะครับ ส่วนทางบันไดนะครับ เขา ก็จะมาให้ขึ้นแล้วนะครับ เขาห้ามเข้าเนาะคือขายบริการให้ขึ้นทางลิฟต์นะครับ ก็คือห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเนาะ จะมีทำบุญด้วยข้าวสารด้วยนะครับ เพื่อบริจาคกับ เด็กกำพร้าเนาะถุงละร้อยบาทนะครับ นี่คือด้านบนของกำแพงเมืองไทยเนาะ ด้านบนของกำแพงเมืองไทยนะครับ เราจะพาเดิน มาดูนะครับ เราไม่เดินไปให้สุดเนาะ นี่ คล้ายๆเลียนแบบกำแพงเมืองจีนเนาะก็คือกำแพงเมืองไทย นะครับ นู่นลงไปถึงนู่นเลยนะครับ เห็นไกลลิบๆแต่เราไม่ไม่เดินลงไปหรอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาเหนื่อย ให้ดูนะครับว่า มีกำแพงเมืองไทยด้วยเนาะไม่ใช่มีเฉพาะกำแพงเมืองจีนนะครับอยู่ ด้านหน้าของ องค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมเนาะ ด้านนี้ก็จะมองเห็น โรงพยาบาลด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะนี่ห้องน้ำนะครับ ด้านนี้นะครับก็ จะมีของที่ระลึกเนาะ ยี่สิบบาท มีกาแฟด้วยนะครับ น้ำดื่มก็มีเนาะ ตรงนี้จะเป็นจุดรับส่งนักท่องเที่ยว ดูด้านนี้สิมีอะไรครับ บนนี้นะครับก็จะเห็น วิวบริเวณกว้างๆเลยนะครับรอบนอก ก็สวยงามเนาะ ด้านนี้นะครับเราก็จะมองเห็นได้กว้างไกลเนาะ โอ้สวยงามนะครับ ก่อสร้างได้งดงามมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราเดินลงแล้วเนาะ ครับเราก็ให้ชมเนาะ เจ้าแม่ กวนอิมเนาะพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่มีองค์ที่ งดงามมากเลยนะครับ แล้วก็ มีนักท่องเที่ยวเนาะนักท่องเที่ยวมาเที่ยว มากมายเลยนะครับทั้ง ชาวเกาหลีชาวญี่ปุ่นชาวจีน และชาว ฝรั่งเนาะ ฝรั่งก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ก็ ประเทศไทยก็มีสถานที่น่าไปมาท่องเที่ยวเนาะเยอะมากเลยนะครับ เราไปนี่เราเป็นคนไทยแท้ๆยังเที่ยวได้ไม่ครบทุกจังหวัดและก็สิ่งสวยงามนี่เราก็ไปยังไม่ได้ทุกที่เลยนะครับชาวต่างประเทศเขายัง มาเที่ยวในประเทศไทยเนาะชาวไทยก็ น่าจะมาเที่ยวที่ประเทศไทยให้ครบๆเนาะเราก็จะจะพยายามเนาะ มาเที่ยว ให้ครบทุกจังหวัดเนาะ ชมความสวยงามของ ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ ขนาด ชาวต่างชาติเขาก็ยังมากันแบบนี้เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็น ผัดไทยราดหน้าเนาะยี่สิบบาทนะครับ บริการทั้งนักท่องเที่ยวและก็นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติเนาะ สามารถมา ตักกินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับยี่สิบบาทนะครับผัดไทยยี่สิบบาทดูซิว่า อาจะ มีขนาดไหนเนาะ แล้วก็ จะพออิ่มไหม และจะอร่อยไหมเดี๋ยวเราลองดูเนาะ นี่นะครับผัดไทยยี่สิบบาทนะครับ ที่วัดห้วยปลากั้งเนาะอ่า โอ้ดูหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ นี่ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ
อะไรเหรอ อะไร ใต้ตู้ใต้ตู้นี่ใต้ตู้นี่ คนสามสิบ ใต้ตู้นี่ใต้ตู้
ของเรากำลังปรุงนะครับ นี่ได้แล้วครับ ใส่น้ำตาลเนาะ พริก น้ำส้ม นิดนิดหน่อย โอเค ได้แล้วครับ นี่นะครับผัดไทยยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเราลองกินดูเลย อร่อยนะครับผัดไทยยี่สิบบาทก็ถือว่าคุ้ม อืม ไปได้เลยครับ กินผัดไทยด้วยกัน มุมนี้ก็สวยงามเนาะ
ร่วมทำบุญบริจาคโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งนะครับ โรงพยาบาล
อืม
ร่วมทำบุญอุกกาบาตก็ได้นะครับได้ทั้งของสดและก็วิญญาณนะครับ ร่วมทำบุญพบสงฆ์และบาตรนะครับได้อั่งเปาหนึ่งใบนะครับ
เรากินข้าวกว่าจะได้ข้าวอีก ถึงชั่วโมงแล้วพี่
ลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับติดงวดของวันที่
อืม
สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับ ทำบุญไปด้วยลุ้นโชคไปด้วยนะครับเศรษฐีหน้าใหม่อาจจะเป็นคุณก็เป็นไปได้นะครับ
เป็นวัดที่สวยงามมากเลยนะครับ นี่ลานจอดรถส่วนตัวเนาะเยอะ นะครับ ลานจอดรถทัวร์ก็มีนะครับ
ในใจจริงก็ไม่ค่อยชอบอัดเท่าไหร่เก็บ
ครับเราก็พามาชมวัดแล้วเนาะก็หวังว่าทุกคนคงจะถูกใจนะครับ ที่มาพามาเที่ยววัดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวรถเราจะออกแล้วสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอ อ่าปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปเที่ยว
พ่อลูกไปก่อนเด้อ
เอามีศาลากินหลังไม่ได้หลังกิน
เอา ข้าวอยู่เนี่ย ไอ้ ไม่ใช่ได้กินบาทเนี่ย โลกโลกมันนั้นนะโอ้มันทำอย่างนี้มัน ทำวนวนวนว่าไปแล้วน้ำก็เข้าไป เนี่ย ชั้นสองนะ
เฮ้ยชั้นสองไอ้นั่นนะ ชั้นบนแต่ชั้นล่าง คอนโดเนี่ยเนี่ยมีคอนโด คอนโดเนี่ย
โอ้ยขึ้นไปดูเขาขาวนี่
เออ
ญาติ
นะ ไม่ก็อาจจะจองไว้ก่อน จองยังไม่ไป
โอ้ยตายตรงนั้นไม่ได้